สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเด็กชายยศกร พรหมจันทร์ วันนี้จะมาทำน้ำเต้าหู้กินเองที่บ้านง่ายๆ สไตล์ของผมเองนะครับ วัตถุดิบที่หนึ่ง ถั่ว สอง น้ำตาล สาม ภาชนะที่แช่ สี่ ผ้าขาว ห้า ที่ขาดไม่ได้คือเครื่องปั่น และน้ำนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เรานำถั่วเหลืองประมาณ ห้าร้อย กรัม ใส่ลงในภาชนะนะครับ
และเติมน้ำลงไปเพื่อล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างโดยใช้มือทำให้ที่เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ลอยขึ้นมาแล้วเราก็เอาออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือนำกากที่ลอยขึ้นมานะครับเอาออกนะครับ ขั้นต่อไปคือเทถั่วที่สมบูรณ์ออกนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ถั่วที่ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำมาแช่น้ำ สามถึงหก ชั่วโมงนะครับ
เรามาดูกันตอนที่ว่า สามถึงหก ชั่วโมงมันจะเป็นยังไงนะครับ
ว้าว
นี่นะครับคือถั่วที่หลังจากเราแช่ไว้ หก ชั่วโมงนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการปั่นนะครับ เรานำถั่ว เติมน้ำนะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ถ้าเราเติมน้ำมากก็ไม่ค่อยเข้มข้น แต่ถ้าเราชอบเข้มข้นก็เติมน้ำนิดเดียวนะครับ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนำผ้าขาวนะครับ มารองไว้เพื่อไม่ให้กากของถั่วหล่นลงไปนะครับนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับ แล้วเราก็คนไปเพื่อไม่ให้มันไหม้ก้นหม้อนะครับ ถ้ามีฟองให้เราตักฟองออกนะครับ คนไปแบบนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ นี่ครับ หลังจาก สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ เราก็ตักใส่แก้วเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำมาตั้งนานเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันเลยนะครับ แล้วได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ สำหรับใครชอบหวานหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าคนชอบหวานให้เติมน้ำตาล สำหรับน้ำเต้าหู้นะครับ ทำกินเองง่ายๆที่บ้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าดาริน